สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เดินทางรายงานตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับที่ก็ได้เดินทางมารายงานตัวที่ House of Thai Football นะครับซึ่งก็จะเตรียมเก็บตัวฝึกซ้อม เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายนะครับ ซึ่งการรายงานตัวก็นำมาโดยจักรพันธ์ปันปีครับ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนพร้อมด้วย 23 นักเตะ โดยโค้ชโบ้นะครับจักรพันธ์ปั่นปี ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็บอกว่าจากที่เรามีการเก็บตัวมาหลายๆแคมป์นะครับ รวมถึงการได้ไปฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่น และได้อุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้ ก็ได้ผลสกอร์ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ แต่ตอนนี้เราจะได้นักเตะที่ดีที่สุดและพร้อมที่สุดมาเข้าแคมป์ในครั้งนี้นะครับ ส่วนตัวผมก็ได้พูดคุยกับทางโค้ชพิภพอ่อนโมนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่กำลังอบรม Pro License อยู่นะครับ ซึ่งก็มีการวางแผนงานมาตลอด ตอนนี้ทีมเราก็ใกล้จะพร้อมสมบูรณ์นะครับ หลังจากที่หลายคนก็ไปแข่งขันฟุตบอลยูทลีก เราก็ต้องพยายามฟื้นฟูร่างกายนักกีฬา และด้วยระยะเวลาที่เหลือในการเก็บตัวกับการแข่งขันก็น่าจะพร้อมเต็มที่นะครับ ซึ่งช่วงเวลาหลังจากนี้ก็พยายามให้น้องๆปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกมากที่สุดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับแต่ละเกม เราอาจจะไม่ได้ใส่เรื่องพละกำลัง เพราะหลายคนต่างก็มีเกม แต่ต้องทำให้นักเตะเข้าใจแท็กติก และวิธีการเล่นให้มากที่สุดนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับแฟนบอลมาให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทย U17 ชุดนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่สุดในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสัมภาษณ์ของทางโค้ชโบ้จักรพันธ์ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ที่เตรียมจะแข่งขันในรายการฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย AFC U17 ที่จะถึงนี้นะครับ โดยโปรแกรมนะครับจากนี้นะครับของนักเตะทีมชาติไทยนะฮะก็จะเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่เป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับก่อนที่จากนั้นจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับในรุ่น 17 ปีนี้นะครับรอบแบ่งกลุ่มก็จะมีโปรแกรมดังนี้นะครับวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นะฮะ เวลา 19 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบสปป.ลาวที่สนามปทุมธานีสเตเดียม วันที่ 18 มิถุนายน 2566 นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับ มาเลเซียพบทีมชาติไทย ที่สนามปทุมธานีสเตเดียมนะครับ วันที่ 21 มิถุนายน 2566 นะครับ เวลา 19 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติเยเมนนะครับ ที่สนามปทุมธานีสเตเดียมนะครับ ซึ่งทุกนัดเนี่ย ทีมชาติไทยของเราก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ ทาง True ID TV นะครับ โดยรายการนี้จะหา 4 ทีมชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก U17 โดยจะมีการหาเจ้าภาพอีกครั้งนะครับ ก็ มาติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะครับ AFC U17 ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ